สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ มีการประชุมที่บางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัท OCR Company นะครับ ผู้แทนจำหน่าย รถตักของ XCMG แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับณตอนนี้หลายคลิปผมแนะนำรถตักน้ำมัน คลิปนี้ขออนุญาตแนะนำรถตักไฟฟ้านะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นรถตักไฟฟ้าแบบแขนยาวนะครับ รุ่น XC เก้าหกแปด EV นะครับ ตัวนี้ เป็นเป็นรถตักไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมอเตอร์อยู่ สาม มอเตอร์นะครับ เก้าห้าแปด มอเตอร์ ขับหน้าขับหลัง หนึ่งร้อย นะครับ มอเตอร์ปั๊ม เจ็ดสิบ แรงม้านะครับ เจ็ดสิบ แรง แล้วก็แต่พอ เก้าหกแปด มอเตอร์ตัวนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ข้างบน เจ็ดสิบ นะครับดังนั้นกำลังมอเตอร์ใหญ่กว่านิดนึงนะครับ เพราะว่า มันต้องใช้น้ำหนักที่สูงกว่านะครับ ก็ ตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับรถยุโรปที่ใช้น้ำมันหรือรถญี่ปุ่นนะครับ ก็ทีมงานท่านใดมองหารถตัก ที่ใช้พลังงานสะอาด และก็ประหยัดงบประมาณในการเติมน้ำมัน เพราะรถสเปคนี้ หากใช้น้ำมันจะได้ประมาณต้องใช้น้ำมันประมาณ สิบ สิบห้า ลิตรต่อหนึ่งชั่วโมง แต่หากใช้ตัวนี้ชาร์จหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมงใช้ได้ใช้ได้ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ทีมงานท่านใดสนใจรถตักไฟฟ้าโทรมาหาผมนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ผมไม่ได้ขายเฉพาะ รถตักน้ำมันอย่างเดียว รถตักไฟฟ้าเล็ก ใหญ่ผมก็ขายนะครับ รถตักไฟฟ้าปัจจุบันนี้ OCR Company XCMG นี่นำมาทำการตลาดอยู่ สาม ไซส์นะครับ รุ่น XC เก้าสามแปด จะมาถึงประมาณปลายปีนะครับ บุ้งกีประมาณ สอง คิว XC เก้าห้าแปด บุ้งกี สามจุดสอง คิว แล้วก็ตัวเนี้ย บุ้งกี XC เก้าหกแปด บุ้งกีประมาณ สี่ คิว แต่ถ้าเป็น รถตักแขนยาวก็เพิ่มอีกอย่างรุ่นละ สอง คิว นะครับ จาก สาม คิว เป็น ห้า คิว นะครับ จาก สอง คิว ก็เป็น สาม คิว ตัวนี้นะครับ สังเกตบุ้งกีได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็น เจ็ด คิว เลยนะครับ ก็ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักไฟฟ้า รถตักน้ำมัน หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ที่บริษัท OCR Company นำมาจำหน่าย แล้วก็มีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็ให้คำปรึกษาท่าน ผมยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย แค่โทรมาหาผมเบอร์เดียวจบที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย แนะนำรถตักไฟฟ้า โรงงานไหนบริษัทใด ปัจจุบันนี้หลายท่านถามว่ามีที่ไหนใช้หรือยังตอนนี้บอกตรงๆเราขายทุกภาคของประเทศไทยแล้ว ภาคใต้อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับไปอยู่แล้วรถรุ่นนี้แต่คันสั้นนะครับแล้วก็ภาคกลางอีสานเหนือใต้มีแล้วนะครับปัจจุบันนี้เราจำหน่ายไปแล้วจำนวนประมาณเก้าหรือสิบคันแล้วก็รออนุมัติ ไฟแนนซ์อยู่อีกหลายคันเลย หากหลายท่าน กำลังตัดสินใจหรือ เลือกระหว่างรถ ยุโรปหรือรถน้ำมันหรือรถตักไฟฟ้าของ XCMG นะครับผมแนะนำรถตักไฟฟ้าของ XCMG ขอที่มี เรา OCR Company นำมาจำหน่ายนะครับเพราะเราเป็นผู้นำและก็ที่สำคัญคือ เป็นรถตัก ที่ประหยัดพลังงานนะครับเราไม่ใช้น้ำมันนะครับโรงงานไหนมี ก็เรียกอะไรโรงไฟฟ้าส่วนตัว ชาร์จหนึ่งครั้งหนึ่งชั่วโมงใช้ได้ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้งก็ถือว่าประหยัดน้ำมัน ซื้อซื้อรถคันนี้เสร็จแล้ว เอาตังค์ที่เติมน้ำมันมาผ่อนรถคันนี้ได้เลยนะครับก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยแล้วก็นอกจากรถตักไฟฟ้าแล้วผมก็ยัด แพนไปเลยครับนู่นฮะ ที่นี่ที่นี่เป็นโชว์รูมครับก็จะมีรถตักไฟฟ้ามีศูนย์ซ่อมนะครับแล้วก็แพนสุดเลยนะอ่านู่นเลยรอบเลย มีลูกมิกเซอร์นะครับก็ชุดนี้ เอ็มคอนกรีต สั่งมาสามสิบชุดนะครับ หัวทั้งของอีโน่แล้วก็ของอีซูซุนะครับแล้วก็มีนะ รถยิงปูนนะครับ ก็ตัวนี้ นำมาประกอบกับรถสิบสองล้อไม่ว่าของอีซูซุอีโน่ฟูโซได้ทุกบริษัทนะครับน้ำหนักตัวรถ รถยิงปูนอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า ตัน นะครับพอวนเข้าไปข้างใน นะครับก็จะเป็นรถเครน อ่าซ้ายมือสุดจะเป็น spare part นะครับตอนนี้ spare part เราขยายไปอีกจุดหนึ่งติดใกล้ถนนนะครับแล้วก็จะมีรถเครนนะครับแล้วก็นี่นะ แผ่นปูนนะครับ ก็ นี่เลยครับแล้วก็วนมาปิดที่รถตักไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับก็ ทีมงานท่านใดบริษัทไหนโรงงานใดนะครับ อยากได้รถตักพลังงานสะอาดแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตของท่านนะครับอายุการใช้งานของแบตยาวนาน มอเตอร์ทนแล้วก็ได้รับการรับประกันที่ดีจาก OCR Company ผู้แทนจำหน่าย XCMG ก็โทรมาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนถึงคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม